สวัสดีเด้อค่ะพี่น้อง พ่อพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อย ลุงพลทักทายแม่ค้าตลาดน้อยหน้าบ้าน แนะ น่าจะถมดินขยายถนนให้แม่ค้าจะไม่อันตราย เป็นที่ชื่นชมล่ะค่ะพี่น้องค่ะ ตอนเช้าเมื่อลุงพลป้าแตนมีเวลาอยู่บ้าน แล้วก็ลุงพลก็เช้าๆ ก็จะออกทักทายแม่ค้า แม่ค้าก็อย่างที่บอกมีตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อันนั้นเป็นสิ่งที่ดี เวลามาดามหน่อยเห็นยูทูบเบอร์ที่ถ่ายทอดสดอะไรก็ตามเนี่ย มาดามหน่อยก็จะชื่นใจชื่นชม ลุงพลยิ้มแย้มแจ่มใสมาทักทายมาช่วยแม่ค้ามาขยายนู่นขยายนี่มาจับนู่นจับนี่มาทักทายพูดคุย <coughs> แล้วก็จะมาทักทายกับ FC กับผู้ที่ไปให้กำลังใจลุงพล มันเป็นสิ่งที่ดีค่ะพี่น้องค่ะ ที่เราเห็นแล้วเราก็มีความชื่นชม มีความชื่นใจด้วยค่ะพี่น้องค่ะ แต่คราวนี้มาดามหน่อยเห็นเมื่อเช้าว่าลุงพลตื่นมาแล้วลุงพลก็ทำนู่นทำนี่ที่หน้าบ้าน ทำก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กที่หน้าบ้าน ถมดินเกลี่ยดินเกลี่ยหินเพื่อที่จะทำบ้านให้สวยงาม แล้วก็จะทำความสะอาดด้วย แล้วก็ไปทักทายแม่ค้า ไปช่วยแม่ค้าขยายมุงหลังคงหลังคา หรือทำนู่นทำนี่ และที่สำคัญก็คือพยายามที่จะไปคุยกับแม่ค้าว่าอย่าพยายามให้มันล้ำออกมาถนน มันก็เหมือนกับว่าบ้านลุงพลเองก็ติดถนนล่ะค่ะพี่น้องคะ แต่ก่อนหน้านั้นถนนเส้นนี้มันก็ไม่ค่อยมีคนไปคนมาอะไรเท่าไหร่มากมาย แต่ตอนนี้มันก็คืออย่างที่บอกคนไปคนมาเยอะเพิ่มขึ้น มันก็จะเหมือนกับว่าเวลาแม่ค้ามาตั้งตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลเนี่ย มันก็จะเหมือนกับว่ามันติดถนนค่ะพี่น้องค่ะ ซึ่งมาดามหน่อยเห็นแล้วก็บางทีก็เป็นห่วง แต่ก็เห็นลุงพลไปพูดไปทักทายไปปราศรัยกับชาวบ้าน ไปคุยไปอุดหนุนไปนู่นไปนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีดีมากๆค่ะพี่น้องค่ะ แต่คราวนี้มาดามหน่อยที่ขึ้นหัวข้อไว้แนะนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ แนะมาดามหน่อยนี่ มาดามหน่อยไม่แน่ใจว่าบ้านลุงพลเนี่ยไอ้ที่ด้านหลัง หลังถนนใหญ่เนี่ย ที่แม่ค้าเขาตั้งขายของยาวในทางฝั่งลุงพลนี่ค่ะพี่น้องคะ มันเป็นที่ของลุงพลหรือเปล่า เราไม่รู้ อันนี้เราไม่รู้ค่ะพี่น้อง แต่มาดามหน่อยคิดอย่างนี้ค่ะว่าแนะว่าอยากให้มีผู้ใจดีแล้วกัน อยากให้ผู้ที่ใจดีผู้ที่มองเห็นความสำคัญตรงนี้ช่วยลุงพลอีกนิดนึงก็คือ อยากจะให้สั่งดินถม นึกออกบ่ค่ะพี่น้อง ถมก็คือตามที่ตลาดน้อยหน้าบ้านลุงพลเนี่ยมันติดถนนเกินไปก็คือให้ถอยหลัง ให้ถอยทุกคนให้ถอยหลังออกมาเพื่อที่จะให้ถนนมันกว้างขึ้น ก็คืออยากให้เขาถมดินนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะ ถมดินเพื่อที่จะขยายถนนให้กว้างขึ้น แล้วแม่ค้าก็จะได้ถอยหลังกลับมา แล้วก็ขายของเรียงไปเลยก็ได้ ถ้าเขาไม่อยากไปอยู่ฝั่งตรงข้ามที่เขาทำไว้ให้ ถ้าอยากอยู่ที่หน้าบ้านลุงพลจริง ๆ ก็อยากให้ถมดินตรงนั้น แล้วก็ขยายถนนออก แล้วก็แม่ค้าแม่ขายก็จะได้ขาย การขาย การเป็นแม่ค้าแม่ขายนี่คิดว่ามันคงจะขายตลอดล่ะค่ะ เพราะว่ามันกลายเป็นตลาดไปแล้ว แล้วก็มันเป็นสิ่งที่ ผู้คนยังให้ความสนใจสนับสนุน แล้วก็ให้กำลังใจลุงพลเรื่อยๆ มันก็จะมีมากมาย ผู้คนเดินทางไปให้กำลังใจมากมาย การขายของมันก็จะเป็นการช่วยให้ชาวบ้านมีรายได้อีกทางหนึ่งเป็นสิ่งที่ดีค่ะพี่น้องค่ะไม่ว่าเขาจะขายเสื้อผ้า ไม่ว่าจะขายผักผลไม้ ไม่ว่าจะขาย อะไรตามฤดูกาลเนาะค่ะพี่น้องเนาะมันก็เป็นการสร้างรายได้ให้ชุมชน เป็นการที่ มีเงินหมุนเวียนในชุมชน เป็นสิ่งที่ดีค่ะพี่น้องค่ะแต่มาดามหน่อยเห็นอย่างนี้ว่าการที่ ขายติดถนนเกินไปบางทีแม่ค้าก็กางร่มกางเริ่มขึ้นมาเนาะเผื่อ เขาเรียกอะไรเผื่อรถมันมาหรือไม่ก็คนที่ไม่ระวังคนเดินคนนู่นคนนี้อาจจะมีการเฉี่ยวการชนก็ยังเป็นห่วงก็อยากจะแนะนำว่าถ้ามีผู้ใจดี สงสารหรือผู้ใจดีอยากทำตรงนี้เพื่อประโยชน์อันนี้ก็ยังจะถือว่าเป็นประโยชน์ส่วนรวมล่ะค่ะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่แม่ค้าแม่ขายมาตั้งมาขายเขามีรายได้แล้วก็จะมีคนมาซื้อจะมีคนไปเยี่ยมลุงพลแล้วก็มาใช้บริการมาให้บริการมาซื้อข้าวซื้อของช่วยเขานะคะพี่น้องเนาะแต่ถ้า ถมดินถนนขยายออกมาอีกแม่ค้าก็จะได้ถอยหลังกลับมาอีกนิดนึงถนนก็จะได้กว้างขึ้นก็จะได้ไม่เป็นอันตรายนี่คือสิ่งที่มาดามหน่อยมองเห็นแต่ถ้าสมมติว่าเป็นไปได้ก็น่าจะทำแต่คราวนี้มาดามหน่อยเองก็อย่างที่บอก ไม่รู้ว่าที่ดินที่ตามถนนยาวไประหว่างฝั่งซ้ายถ้ายืนอยู่หน้าบ้านลุงพลไม่ว่าจะฝั่งซ้ายหรือฝั่งขวาของถนนเนี่ยเราไม่รู้ว่าที่ตรงนั้นมันเป็นของลุงพลหรือเปล่าหรือเป็นที่ของใครถ้าเป็นที่ของลุงพลก็ดีค่ะพี่น้องก็คือเราถมดินให้มันราบให้มัน ยาวขยายถนนออกไปอีกนิดนึงมันก็น่าจะดีเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องเป็นอันตรายนี่คือสิ่งที่มาดามหน่อยมองเห็นแล้วก็อยากให้ทำแล้วก็ มาดามหน่อยมีภาพค่ะพี่น้องค่ะมีภาพที่ถ่ายจาก ยูทูบเบอร์หลายท่านที่ไปถ่ายอยู่ตรงนั้นที่เป็นบริเวณป่าเด้อค่ะพี่น้องเด้อแล้วก็ให้พี่น้องสังเกตเห็นว่าตอนที่แม่ค้าก็ตั้งของขายด้านหลังล่ะค่ะด้านหลังตามที่รูปเดี๋ยวมาดามหน่อยจะลงรูปภาพนิ่งให้ดูเพราะว่ามันทำเป็นวิดีโอไม่ได้เพราะว่าไปเอามาเป็นวิดีโอไม่ได้มันไม่ผ่านค่ะพี่น้องค่ะก็จำเป็นต้องแค่เอารูปภาพมาประกอบว่าด้านหลังที่แม่ค้าเขาทำเนี่ยถ้าถมดินขึ้นมาแล้วก็ขยายออกมาอีกนิดนึงแค่สักเม็ด2เม็ดก็น่าจะโอเคแล้วก็แม่ค้าถอยหลังออกมาถนนมันก็จะได้กว้างขึ้นมันก็จะได้ไม่เป็นอันตรายก็ลองเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามาดามหน่อยเห็นแล้วก็ถือว่าเป็นห่วง ก็อยากให้แนะนำอยากแนะนำค่ะพี่น้องค่ะให้ถมถ้าเป็นไปได้เนาะมีผู้ใจดีหรือลุงพลเองก็ได้เพราะว่าพูดตามจริงเท่าที่รู้ รถดินถมดินรถนึงก็200-300 บาทเนาะแล้วก็ถมฝั่งซ้ายฝั่งขวาเราไม่รู้ว่าสิ่งที่ อยู่หน้าบ้านลุงพลตามความเป็นจริงไม่ใช่ถนนเข้าบ้านค่ะพี่น้องยาวตามถนน สายใหญ่ของเขาเนี่ยไม่รู้ว่าเป็นของลุงพลหรือเปล่าหรืออะไรแต่จริงๆแล้วก็ขยายมานิดนึงก็จะดีหรือ ไม่รู้ขอความช่วยเหลือจากใครก็ได้ค่ะเพราะว่าการที่มีตลาดหน้าบ้านมันน่าจะเป็นการที่ ยาวนานค่ะพี่น้องขาเพราะว่ากระแสของลุงพลหรือว่าไม่ว่าจะเขาเรียกอะไรไม่ว่าลุงพลจะคดีจะจบหรือไม่จบอะไรก็ตามมาดามหน่อยคิดว่า คดีเรื่องนี้ผู้คนก็คงจะสนใจ หลังจากคดีแล้วก็คงจะมีคนสนใจอยู่ดีล่ะค่ะพี่น้องคะนั่นก็หมายถึงว่าแม่ค้าแม่ขายก็สามารถที่จะค้าขายขายของมีเงินมีทองสร้างรายได้จากตรงนั้นเงินทุนหมุนเวียนในชุมชนได้มาดามหน่อยคิดอย่างนั้นค่ะพี่น้องค่ะเอาลองเบิงค่ะลองเบิงว่า ใครที่ใกล้ชิดใครที่นู่นนี่ลุงพลใครที่อยากจะแชร์ไอเดียใครที่จะแต่มาดามหน่อยเห็นแบบนี้ก่อนเอาแค่ตรงนี้ก่อนว่าโอเคในฝั่งตรงข้ามเขาทำก็มีห้องน้ำนั่นเป็นเจ้าของที่เขาฝั่งนั้นก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดล่ะค่ะพี่น้องค่ะแต่ตลาดน้อยก็ส่วนมากมันจะมาอยู่ฝั่งที่ลุงพล บ้าน ฝั่งบ้านลุงพลว่างั้นเถอะค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็อยากให้ลองดูค่ะถ้าสมมติว่าทำได้มันก็จะเป็นสิ่งที่ดีเพราะว่า แม่ค้าก็แต่ก่อนก็มีแค่ 10-20 ร้านค่ะพี่น้องค่ะตอนนี้รู้สึกว่าตามที่ออกข่าวก็50ขึ้น50กว่าร้านแล้วเนี่ยก็ถือว่าเป็นสิ่งที่โอเคก็เป็นสิ่งที่ยินดีแล้วก็ยินดีกับลุงพลที่เวลาลุงพลอยู่บ้านลุงพลก็จะพูดกับจะจากับชาวบ้านชาวช่องมีคนไปมาหาสู่นี่เป็นสิ่งที่ประเสริฐเป็นสิ่งที่ดีที่สุดค่ะอยากให้ทำแบบนี้ตลอดไปเพราะว่า ถ้าพูดถึงว่าเป็นความสุขไหมเป็นการ มองที่เรามองเห็นที่เราเห็นค่ะพี่น้องที่เราชื่นชมติดตามอยู่นี่พอเราเห็นแล้วเราก็มีความสุขตามเห็นหน้าบ้านมีคนเยอะแยะมีคนไปคนมาแล้วเราก็ชื่นชมชื่นใจเป็นความสุขที่แท้จริงเมื่อเราได้เห็นแล้วลุงพลเองป้าแตนเองก็คงจะมีความสุขล่ะค่ะมีคนไปคนมามีตลาดน้อยขายนู่นขายนี่ใครไปใครมาก็ช่วยกันซื้อนี่เป็นสิ่งที่ดีเป็นสิ่งที่น่าสรรเสริญเป็นสิ่งที่น่าชื่นชมค่ะพี่น้องค่ะโอเคเดี๋ยวมาดามหน่อยเอาภาพให้ดูแล้วก็สังเกตดูว่าตลาดมันอยู่หน้าบ้านผู้คนส่วนมากก็จะเดินอยู่ตรงถนนเพื่อซื้อขายข้าวของเนาะค่ะพี่น้องเนาะถ้าเถิบออกมาอีกนิดนึงก็คือถมดินให้เขาซะแล้วก็เถิบร้านค้าออกมาอีกนิดนึงมันก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดีน่าจะเป็นการไม่อันตรายเป็นสิ่งที่ปลอดภัยสำหรับคนขายเองเมื่อแม่กงแม่ค้าหรือว่าลูกค้าที่จะเดินดูเดินชมเองก็ถือว่าโอเคขอบคุณทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะที่ติดตามเดี๋ยวไปดูรูปวันนี้ไม่ลืมค่ะลงรูปตอนท้ายโอเคนะคะไปดูขอบคุณทุกท่านที่ติดตามสวัสดีค่ะ